เอ็ม ห้าพัน นะครับ เอส ยู นะครับ มีใครหาอยู่ไหมครับ คันนี้ อ่า เป็นรถตีเทิร์นเข้ามานะครับ เป็นรถขายตามสภาพนะครับ คุณลูกค้า อ่า คันนี้ก็ อ่า เครื่องดี เกียร์ดีนะครับ ก็สภาพก็จะตามอายุเขานะครับ ไม่ได้ใหม่นะ อ่า สภาพก็จะตามอายุเขามาพร้อมผานพวน หกจานนะครับ ผานพวนหกจานนะครับ สภาพก็จะตามราคาเขานะครับ อ่า ราคานำเสนออยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นสภาพ อ่า จะบอกว่าพื้นๆนะครับ สำหรับเสี่ยอ้วนก็คือพื้นๆนะครับ ไม่ใช่รถสวยนะ เป็นรถที่อายุเยอะแล้วนะครับ อ่า เครื่องดี เกียร์ดีนะครับ ขับได้ปกตินะครับ ทำงานได้ปกตินะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่า สภาพเขาจะประมาณนี้นะครับ มีไฟหน้านะครับ ไฟหน้าสว่างนะครับ <laughs> มีท่อไอเสียครบนะครับ ท่อไอเสียเขาก็จะขึ้นข้างบนให้แล้วนะครับ อ่า ยางเขาก็จะดอกไม่เยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเสี่ยอ้วนมียางมือสองแถมให้นะครับ สำหรับ อ่า เอฟ ซี ที่ซื้อนะครับ มียางมือสองแถมให้นะ อ่า เพราะว่า อ่า อยากให้ลูกค้า อยากให้ เอฟ ซี ไปใช้งานกันได้นะครับ อ่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับ อ่า สนใจก็มาลองขับดูนะครับ เกียร์ยังแน่นอยู่นะ เจ้าของเดิมน่าจะเช็คแล้วนะครับ อ่า จากที่สอบถามมานะครับ อ่า เช็คแล้ว อ่า เก็บงานเรียบร้อย <laughs> แต่ว่าอยากได้รถขนาดเล็กนะครับ ก็เลยมาเทิร์นเอารถเล็กนะครับ อ่ะ สนใจ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท หรือจะสนใจแมสซี่ สองหกสามห้า ขนาด เจ็ดสิบห้า แรง สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่ะ หรือจะสนใจจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าห้า อี นะครับ ห้าศูนย์ห้าห้า อี อ่า ห้าแสนหกหมื่น บาทนะครับ เสี่ยอ้วนจะบอกราคาก่อนนะ <laughs> อ่า หรือจะสนใจ แมสซี่ เจ็ดสิบสอง แรง เอ่อ ไม่ใช่โทษทีนะครับ อ่า ยันมา เจ็ดสิบสอง แรงนะครับ ตอนนี้ก็ อ่ะ มีสองคันนะครับ มีสองคัน อ่า ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ อ่า นิวฮอลแลนด์นะครับ ที ที สี่จุดเก้าศูนย์ นะครับ อ่า ปี หกเจ็ด นะครับ ห้าร้อย ชั่วโมงงาน คันนี้อยู่ที่ อ่า เก้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่า เอ็ม ยู สี่เก้า คูโบต้าครับ มีสองคันนะ คุณลูกค้ามีสองคัน สองคัน สองคัน ห้าแสนห้า แล้วก็ สี่แสนสอง นะครับ อ่า เดี๋ยวพาเดินดูให้ทั่วเลยนะครับ อ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามว่า อ่า อ่ายันมา วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ ว่ายันมา วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ มีกี่คัน อ่า ตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบ กว่าคันนะครับ คุณลูกค้า ถูกสุดนะครับ ถูกสุด <laughs> ลูกค้าชอบถามหาว่าถูกสุดนะครับ จริงๆมันมีเกรด A เกรด B นะครับ ลูกค้าก็มาดูกันนะครับ อ่า อ่า คันที่ถูกสุดนะครับ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับ คันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท อ่า เป็น ห้าสิบเอ็ด แรง แต่ก็ อ่า ชั่วโมงก็พันประมาณพันหนึ่งพันต้นๆนะครับ แต่คันที่ถูกสุดๆนะครับ ชั่วโมงประมาณ สองพัน นะ รับเรื่องชั่วโมงให้ได้ รับเรื่องสภาพรวมๆให้ได้นะครับ เข้ามาทดลองขับได้นะครับ เครื่องดีเกียร์ดี ใช้งานปกตินะครับ อ่า เสียว่ายังเดินหาไม่เจอ น่าจะเช็คอยู่ในอู่นะครับ กำลังเอาไปเช็คอยู่นะครับ คันนี้ก็ สี่แสน อ่า สองหมื่น บาท มันแล้วแต่คันนะครับ คุณลูกค้า มี สี่แสนสอง สี่แสนแปด มี ห้าแสน ต้นๆก็มีนะครับ อย่างคันนี้ ห้าแสน ต้นๆครับ อ่า ห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ อ่า มีส่วนลดให้ด้วยนะครับ ห้าแสนสี่ มีส่วนลดให้ สองหมื่น นะครับ อ่า อ่า ดูเป็นคันๆไปนะครับ คุณลูกค้า อ่า ถ้ามีส่วนลดให้นะครับ ก็แสดงว่าลูกค้าดาวต่ำได้ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ล้อโตนะครับ ล้อโตก็มีอยู่ สองคัน สามคันนะครับ คันนี้ ห้าแสนสาม คันนี้ เดี๋ยวนะ เสียอ้วนดูก่อน อ่า ห้าแสนสี่ นะครับ อีกคันนึงน่าจะ สี่แสน กว่าบาทนะครับ อ่า สนใจ อ่า ยังไงนะครับ ชอบคันไหนครับ โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อ่า รุ่น อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ครับ เวลาเราเก็บงานเรียบร้อย อ่า ลูกค้าสั่ง อ่า ทำล้อสีดำดุมแดง อ่า อย่างนี้ลูกค้าสั่งทำล้อสีดำดุมแดงนะครับ อ่า ก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ คันนี้ อ่า ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ สภาพก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ อ่า ลูกค้าเป็นลูกค้าทาง อ่า เดี๋ยวนะครับ เสี่ยอ้วนขอดูก่อน <laughs> อ่า กาฬสินธุ์นะครับ อ่า เป็นลูกค้าทางกาฬสินธุ์นะครับ อ่า หางเสี่ยอ้วนก็จะใส่ อ่า เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ทำสีให้นะครับ อ่า นี่เป็นราคา สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ ล้อดำดุมแดงนะครับ อ่า เป็น เอฟ ซี ทางกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้จะเป็นทำแบบ อ่า ล้อสีทองปกตินะครับ อ่า ก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็น เอฟ ซี ทางจังหวัดเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ราคาก็จะมี อ่า ในเรทใกล้เคียงกันนะครับ สามแสน สามแสน สามแสนสาม อ่า สามแสนสี่ สามแสนห้า เป็นส่วนใหญ่นะ รถน่ะจะอยู่ที่ราคา สามแสนสี่ สามแสนห้า เป็นส่วนใหญ่สำหรับตัว อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ นะครับสำหรับตัว อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ครับอ่าเดี๋ยวพาเดินดูนะครับอาเซวันมี สามสิบหก แรงอีกหนึ่งคันนะครับที่อยากนำเสนอนะครับ สามสิบหก แรงอ่ะคันนี้เลยนะครับ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยอ่ะยางหน้าใหม่นะครับยางหลังยังดอกลึกนะครับอ่ะเนื้อตัวตรงนี้สีเดิมอ่ะ สีเดิมนะอ่าใส่หน้ากากดีเยี่ยมให้ อ่าเนื้อตัวสีเดิมฝากระโปรงสีเดิมนะครับบางคนสีเดิมนะครับอ่ะเช็คคันหน้าเช็ครั่วซึมให้เก็บสีใบมีดให้อ่า เครื่องดีนะครับรั่วซึมเช็คให้เรียบร้อยนะครับแห้งสนิทนะครับแห้งสนิทอ่า อ่านี่นะครับ ก็ยางดอกลึกนะ สามแสนโอ้โหทีสองแสนแปดหมื่นบาท สองแสนแปดหมื่นบาทอ่ะสะอาดนะครับเป็นรถจังหวัดเลยครับสะอาดนะครับอ่ะมาต่อด้วยห้าสิบเอ็ดแรงของเรานะครับก็มีเก็บงานให้อย่างนี้เรียบร้อยนะครับอ่ะลูกค้าก็มาเลือกเอานะครับอ่ามีราคาส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ สามแสนห้า สามแสนสี่ สามแสนห้า นะครับอ่าเข้ามาเลือกเอานะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น วาย เอ็ม วาย เอ็ม คันนี้เท่าไหร่ อ่าอันนี้ห้าแสน ก็สภาพคล้ากันนะครับคุณลูกค้าสภาพคล้ากันนะสนใจก็มาซื้อมาอุดหนุนมาเลือกเอานะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะครับแทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับซื้อสดซื้อผ่อนซื้อสดซื้อผ่อนโทรหาเซลล์อ้วนได้เลยนะครับซื้อสดซื้อผ่อนโทรหาเซลล์อ้วนได้เลยนะครับอ่ารถสวยๆมีให้เลือกเยอะที่สุดใน จังหวัดเลยนะครับเดินหารถให้อยู่นะคันถูกๆวันนี้ไหน เอฟ ซี ถามมาว่าคันถูกๆคันไหนอ่ะคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นตัว อ่า วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะอ่าดาวได้ผ่อนได้ดาวที่ สี่หมื่น นะ อ่าค่อยๆเจอไปนะครับอ่าบางคันก็จอดอยู่ตรงนี้แหละบางคันเขา <coughs> เอาไปเช็คอยู่อ่ะคันนี้ก็อีกหนึ่งก็ <coughs> สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่า สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นตัว อ่า วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับก็สภาพรวมๆก็ใกล้ๆกันนะครับแต่เรื่องชั่วโมงก็อาจจะเยอะกว่าคันที่อ่าราคาถูกกว่าราคาแพงกว่านะครับแต่สภาพรวมๆก็คือเซเว่นคัดแล้วนะครับยางสวย เนื้อตัวสะอาดนะครับยางสวยเนื้อตัวสะอาดนะครับคัดมาแล้วนะครับ ก็ สนใจคันไหนก็โทรหาเซลล์อ้วนได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะครับแทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอ่ะอยากได้คันไหนก็ ก็แจ้งเข้ามานะครับมีบุ้งกีหนึ่งคันยังนำเสนอนะครับ สามคันเลยอ่ะไม่ใช่หนึ่งคันอ่าเป็นคันนี้ก่อนนะครับเป็น E อ่า อี เอฟ สามสิบเก้าแรงพร้อมบุ้งกี่นะครับอ่าสภาพค่อนข้างใหม่นะครับสามร้อยชั่วโมงนะครับ อ่าราคาอยู่ที่ อ่าเดี๋ยวนะเซวันดูก่อน สามแสนแปดหมื่นบาทเดี๋ยวนะอ่าใช่สามแสนแปดหมื่นบาทนะ ใครที่อยากได้ครับสภาพเท่ารถใหม่เลยสามแสนแปดหมื่นบาท อ่าเป็น สามสิบเก้าแรงอ่าแล้วก็คันนี้ครับเป็นสี่สิบแรงของคูโบต้านะครับอ่า สี่แสนหกหมื่นบาท เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นของอ่า อ่า วาย เอ็ม นะครับตัว วาย เอ็ม อ่ากี่แรงเดี๋ยวเดี๋ยววันดูให้ ปึ๊บปึ๊บ อ่าห้าสิบเอ็ดแรงครับจำไม่ได้ สี่แสนเก้าหมื่นบาทนะครับอ่าสี่แสนเก้าหมื่นบาทนะครับก็ยางสวยนะครับยางสวยอ่าคันนี้อยู่ที่ อ่า สี่แสนเก้าหมื่นบาทนะครับดาวได้ผ่อนได้นะพาเดินดูเนี่ยดาวได้ผ่อนได้นะครับคุณลูกค้าอ่ะดาว ห้าหมื่น อ่าดาวหกหมื่นนะครับสำหรับอ่าโควต้าสี่สิบแรงแล้วก็อ่าสำหรับอ่าสามสิบเก้าแรงก็ดาวที่ สี่หมื่นนะครับอ่าลูกค้ามีเยอะดาวเยอะนะครับมีน้อยดาวน้อยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะครับอ่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปขอบคุณที่อ่าลูกค้าที่ดูคลิปนะครับอ่ายังมีคูโบต้ามุมนู้นนะครับแต่คลิปมันยาวแล้ว <laughs> เดี๋ยวรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับคลิปมันยาวแล้วเดี๋ยวอัพยากนะครับก็สนใจก็โทรสอบถามอีกทีนึงนะครับใครอยากได้คูโบต้าใครอยากได้ยันมานะครับซื้อสดซื้อผ่อนโทรสอบถามก่อนเดินทางนะครับอ่าโทรสอบถามก่อนเดินทางนะครับรถแทรกเตอร์ขายทุกวันนะครับ <laughs> เข้ามาใหม่เรื่อยๆขายเรื่อยๆนะครับอ่าสอบถามก่อนเดินทางนะครับอยากได้รุ่นไหนนะครับอ่าศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะครับแทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับรวยๆเฮงๆนะครับสวัสดีครับ